สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Easy Team Life นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dislyte นะครับ ในคลิป แจกโค้ดไอเทมฟรีนะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยมันจะใส่ได้จนถึงวันที่ สอง มกราคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นนะ ก็มีเวลาถึงประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับในการใส่เนาะ เอาละครับ เรามาลองใส่กันดูนะ วิธีการใส่นะครับ ก็คือเข้าไปที่มุมซ้ายบนนะครับ รูปโปรไฟล์ แล้วก็มาที่ตั้งค่าครับผม บริการครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ บางคนบอกว่าที่ใส่โค้ดหายไปนะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันจะอยู่ล่างสุดเนาะ บางทีอ่ะ อัตราส่วนของจอมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลื่อนลงมาอีกนิดหน่อยนะครับ รหัสของขวัญตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ป้อนรหัสเข้าไป คริสต์มาสนะครับ C H R I S แล้วก็ เอ่อ T นะครับ แล้วก็ M A S แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง สองศูนย์สองสอง นะครับ โค้ดนี้ เอ่อ เฉพาะในช่วงคริสต์มาสเท่านั้นนะครับ โอเค เริ่มดู ปึ๊บ โอ้ ใช้ได้นะครับ ก็มีตัว up skill นะครับ สี่ดาว หนึ่งตัว แล้วก็เพชร สองร้อย นะครับ แล้วก็พลังงาน หนึ่งถังนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย